สามบวกเกาะ เว้ยบวกพลังโจมตี
อ่าฮะ โอเคครับก็มาถึงแล้วมามาที่สองคุณซันนะฮะวันนี้ก็ก็คุณคุณคุณซันก็โดน <laughs> ไม่ไม่เข้าอยู่ในอีเวนต์พิเศษนะฮะดังนั้นก็ต้องมาปลอบใจเขานิดนึงฮะตอนนี้
ครับขอบคุณมากครับ ตอนนี้ผมจะรับให้เต็มที่นะฮะ
<laughs> เออ เดี๋ยวรอรับนานแล้วกันนะ โอเคลุยกันเลย
เออ รีบ รีบรีบไปนะบางทีเออ
ไม่รอดแล้วฟลักเราไม่รอดฟักเราไม่รอดแล้ว
รอดดิรอดรอดดิรอดเออฟักรอดว่ะ
โอ้ยนึกว่าไม่รอดแล้ว
กวาดตรงไหนดีครับเพื่อน
อุ้ยโอ้ยพี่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 ตายตายตายนะตายนะเฮ้ย
เฮ้ยฟักไอ้บ้าฟัก ไอ้ฟัก เออจนได้
โอ้ยไม่ได้
มันทำอะไรของมัน
เอ้ยไม่ไม่ดีนายก่อนนะดีนายมันได้
หมายถึงฟักอะมันทำ โอ้โอ้โอ้มันกี้โอ้
นี่แน่
ทำดีครับทำดีทำดี เยี่ยมยอดตายไหมโอเค บวกไปครับบวกไปมีเลือดให้ไปไหนอะ
พยาบาล
บวกดิไม่บวกอะ
พยาบาล
ไม่ทันแล้วพ่อ
Double tap.
ตายตัวหนึ่งเร็ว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 
พี่พี่พี่ไม่มี นี่แน่
เรียบร้อยอู้เกือบเกือบเกือบ
โอ้ย
ทำมานาไปเราจะกลับแล้ว
ไม่รอดไม่รอดแล้วเพื่อนกู ไม่รอดแล้ว
รอดดิ
ไม่รอดแล้วไม่รอดไม่ละ
เออ รอดดิ
ไม่ใช่พาสเนอร์ไม่รอดแล้ว
อ๋อคอนเทนเนอร์เหรอตกใจ มาเล่นอีกนะครับ
ก็แคนมันอะแคนกับใครวะ
อุ้ยตาอุ้ยตา
อุ้ยอุ้ยสวยสวยสวย
เยอะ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 ไปเยอะไปเยอะไป
หนูช่วยไม่ได้นะหนูไม่ได้
ตา อุ้ยตาตายแล้ว
เออ
โอ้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 โห
เจ๋งมากครับเจ๋งมาก เจ๋งมาก
เกมนี้ไม่ดีอย่างนะฮะ
โอ้แล้วกูก็ไม่รอดนะไอ้เหี้ย
เฮ้ยรอดดิ รอดดิท่าน รอดดิท่าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอกูเอาออกขอกูเอาขอกูเอาเอาเอามานาก่อนแป๊บนึง พีซพีซพีซไปเดียวไปเดียวโอ
เห็นเปล่าเห็น้เปล่า ตั้งมันไม่ทันแล้ว เอามานาไป
ไป เฮ้ยใครอยู่อ่ะกูดู
ผมนี่แหละ
ไม่อยู่
Double tap.
โชคโชคเจออย่างนี้ต้องโชค
ดีไม่เข้าอยู่ด้วยดีไม่เข้าอยู่ร่วมวงนั้นด้วย
โชคเลือด
Double damage.
เบาๆดิไฟฟันเนอร์ใจเย็นดิ
ไม่รอดเถอะมึง โอ้บัดซบมาก
Double tap.
รอดเฉยอะ
ฟัก ฟัก
รอดเฉยอะบู๊เต็มที่เลยยืนหนึ่งเดียวเลยเมื่อกี้
ฟัก เดี๋ยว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  ฟักมาจากไหน
ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันแต่ตาย
ฟักฟักฟักวิ่งเข้าไปลัด
ปักบ๊ายบายปักบ๊ายบายบ๊ายบายปักปักปักโชคโชคบ๊ายบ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 าย ปักตายยัง
นี่แน่
ปักตายยังปักตายยัง
สิ่งก่อสร้างของพวกเองโดนตีอยู่
ปักปักไปจะถึงบ้านมาแล้วลูกปัก ปักจะถึงบ้านมันไม่น่าผลักมันออกไปเลย
โอ้เย่
ทำดีก็ทำดี
Serial killer. Ultimate Warrior. Double tap.
เย็ด
Legendary. Hat-trick.
ตอนนี้เราก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะ
Nemesis.
โถ่เอ้ยนึกว่าเล่นกับคนที่ไหนได้เล่นกับหมู
ครับเราแค่ อยู่ไปเรื่อยๆ
Onslaught. Quad kill.
ไปเรื่อย
WatachiMo
ๆดูจากความโหดแล้วก็ไม่รู้สินะ
WatachiMo
โอ้โอ้โอ้
เฮ้ยป้องกันป้องกันป้องกัน WatachiMo อย่าง
ขอบคุณนะ
แต่กูก็ไม่รอด
รอดดิรอดดิ รอดดิ
ถอยเลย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 
รัก
Serial killer. Double tap.
พยายามจะช่วยโอ้
ปล่อยฟ้าตาย
Nemesis.
ปล่อยฟ้าตายหาไป
โอ้ พยายามจะช่วยฟักอยู่เมื่อกี้
ปล่อยฟ้าตายไปไม่ต้องช่วยมัน แล้วหนูมาแล้วโอ้ยโดนยิงเลยตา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 ย รอดว่ะ รอดว่ะ โอ้ย prisoner prisoner prisoner
โอ้ยแต่เลือดเต็มเลย คอนเทนเนอร์ทำอะไร ไปถึงนู่นเลยเหรอ
แม่ง บุกไกลมาก Double damage
เอ่อเกมนี้ไม่ต้องกลัวมานาหมดนะฮะและไม่ต้องกลัวเลือดหมดด้วย
Double damage.
เติมให้ทุกอย่าง
โอ้ยสัตว์
บ้าไป
โอ้แม่จ้า
โอ้โห
เอ้ยสองดอก
Big Bear. Can't touch this.
เออมาเรียกดีเลยทีเดียว
โถ่เอ้ยนึกว่าเล่นกับคนที่ไหนได้เล่นกับหมูสามตัว
ใบโพก
Regeneration.
โหดวันละไอ้สัตว์
มันใบโพกมันใบโพก
Diva. Fabulous.
ไปตีหน่อยเร็ว
ฮึ ฮึ
ตรงนี้สิ
ฮึ
โอ้ท่านโอ้ท่าน
ทัพสวรรค์ทลายป้อมนรกแตกแล้ว
Double tap.
ง่าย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 เงือบ
คุณว่าสวัสดีครับ
เมือกยอ ป๊อกเด้งสองดอก
โอ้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 กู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 ไม่รอด
ฮะ
อ่าฟักฟัก กูดูหน่อยว่ากูดูกูตายใช่ไหม
อย่าบ้าอย่าเพิ่งหนี
อุ้ยตายยังไงอ่ะ
โอ้ยมาตายยัง
กาทุกคนยกเว้นกู
เยส อุ้ยโดนอะไรวะ
เมาส์อยู่ไหน เมาส์หาย
โดนอะไรโดนอะไรวะ
Double tap.
วินวอล์กไปแล้ววินวอล์กวิ่งไปแล้ววินวอล์กวิ่งไปแล้วไปแล้ว ตายเหอะตายดิ
โดนเหรอ
โดนดิโดนสาบไป ต้องตายปะล่ะ วิ่งเข้าไปแล้วก็ตันตึม
แรงไหม
โหโดนตัวเดียวสุดยอดครับ
Serial killer.
Bitch slapped. Can't touch this.
เดี๋ยว เดี๋ยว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 กูตายเพราะอะไร <laughs> ผมตายเพราะอะไรฮะ
เอ่อไม่รู้เหมือนกันครับผม
ผม
Fabulous.
แต่ตายแล้ว โอ้
ป๊อกเด้งสองดอกครับอย่าดิ้น โอ้แม่เจ้าลูกหมูสามตัว
อย่าวิ่งเยอะอย่าวิ่งเยอะโดนโดนนั่นอยู่
โอ้ยโดนโดนอยู่เนี่ย
เออ
ข้าล้างโคตร
ดีได้กูที
นี่ยิงอยู่เนี่ยใจเย็นดิ
ไม่ทันแล้วโอเคไม่รอรออะไรมา
อ่าเนี่ยไปเอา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 ไปเมาส์ดิเนี่ยยังอีก
รอรอแล้ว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 
เพิ่งรีเสร็จไม่ใช่อะไร
ฝั่งมันไม่มีพาราไซอุ้ยใครมา เฮ้ยเฮ้ยพี่บูดูจ๋าบูดูจ๋า
ไอ้กากเอ้ย
เออ โอ้โห
Bitch slapped.
โอ้โห
บ้าเอ้ยไอ้บ้าเอ้ยเฮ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 ้ย
Fabulous.
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ย
Bitch slapped.
มันมันเห็นนะ
Bitch slapped.
อ้าวมังกี้โผล่มาพอดี
โดนเสกแล้ว
โตโตมังกี้ส้ม
เกลียดมันน่ะ นี่ก็ใบกูอีกแล้ว
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
เออเออเออ ฝึกกล้ามเนื้อ
หมอเหม็ง
เย่
ทัพสวรรค์พิชิตศึก
พี่บอส
เออ
เล่นของใครเนี่ยของเกณฑ์หรือของพี่
สุดยอด
อืม
โอเคครับรอบรอบสุดท้ายนะฮะ
นะครับ แมตช์ที่สองก็จบไปอย่างสวยงาม
สวยงามเหมือนเดิมนะครับ
หรือเปล่า
ครับต่อไปก็รอบรอบที่สามเลยแล้วกันนะฮะรอบสุดท้ายแล้วเดี๋ยวผมไปกินข้าวแล้ว
โอเคครับผม